One two
Okay.
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาคุยกับอ่ะเราอยู่กับบ้านกะเพรานะครับตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงโคราชวันนี้เรามาอยู่กับอ่าผู้นำชุมชนท่านเองนะครับ ตอนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๊กตาธนกรชาวโคกสูงค่ะ
ชื่อ ตุ๊กตาธนกร
ธนกร
ชาวโคกสูง
ชาว
ชาวโคกสูง ตอนนี้อยู่เราอยู่กับบ้านไหนครับ
บ้านกะเพราค่ะ
ตอนนี้เป็นตำแหน่งด้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใบผู้ใหญ่บ้านบ้านกะเพรา มีจักหมู่ครับ
ค่ะ อ่าตำบลเมืองปราสาทมีสิบสามหมู่ค่ะ
อันนี้กะเพราหมู่ที่
หมู่สิบค่ะ
หมู่สิบ
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาดูเหตุการณ์วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายนหกสี่ครับเอ่อตอนนี้บ้านอิงเรื่องเขาเรื่องน้ำเรื่องชุมชน หรือเรื่องโควิดเป็นยังไงบ้างครับเล่าแล้วแล้วแต่อยากจะเล่ามาดูข่าวสารบ้านเมืองบ้านเอง
ก็ อ่า ถ้าถ้าในในส่วนของบ้านเราเรื่องเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็เหมือนว่าข้าวน้ำมันก็จะมีที่ว่ามันไม่ทันน้ำก็มี
อื
ค่ะ แต่ตอนนี้คือว่าทางอ่างนนตะกลางที่ว่าเคยมีการขุด
ม ครับ
ก็มันลงไม่ได้ แต่ทางผู้นำก็คุยกันแล้วขอเบี่ยงทำทำท่อเบี่ยงมา
อืม ท่องเที่ยวเบี่ยงมาตอนนี้เขาเบี่ยงมาแล้วเนาะ
ค่ะทำท่อเบี่ยงมาเบี่ยงมาแล้วค่ะมา
ในสองสามวัน
ได้ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
เนาะแต่นี่พอมันเบี่ยงมามันเข้ามาทางบ้านเองยัง
ค่ะ เข้าแล้วค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ
มา
ที่ที่เตรียมอยู่เนี่ยคือมาแล้ว
ที่มาตามทางเหมืองอะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้ผมผ่านมา เหมือนกับแถวบ้านนนนาดกับบ้านกะเพราเหมือนก็น้ำยังไม่ไม่เข้าไม่เข้าบิ่งกาหรือว่ามันทยอยเข้านี่หรือไง
คือมันทยอยเข้าค่ะเพราะน้ำมันไม่แรง
อ๋อ
น้ำมันไม่แรง
อืม อืม
ค่ะน้ำมันไม่แรง
ตอนนี้ก็อาจจะคอยทยอยมาเรื่อยๆเนาะเพราะ
ค่ะทยอยมาเรื่อย
เอ่อ โอกาสถ้ามาอีกเรื่อยๆโอกาสมันจะท่วมหรือยังไงไหมหรือตอนนี้มันพอดีแล้วพร้อมใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้ว
ๆมันมันไม่พอดีค่ะ น้ำยังมาไม่พอ
จริงอ่ะ
ใช่
อ๋อยังไม่พอใช่
ถ้าถ้าน้ำมาพอดีเนี่ยคือน้ำมันจะสามารถเข้าอ่างได้ เพราะอ่างคือปากอ่างเนี่ยสูงมาก
อ๋อเมื่อกี้แวะไปดูนิดนึง
สูงมากค่ะ คือไม่เข้าเข้าไม่ได้
ท่อท่อมันสูงกว่าน้ำยังยังต่ำกว่าท่อเมื่อกี้เห็นอยู่เนาะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปีที่แล้วก็ที่คุดเซตใหม่ๆก็ทำการเหมือนการลักน้ำอะค่ะเอาเอาเข้าอ่างให้ได้ค่ะ
อืม อืม
น้ำมาสองฝั่งคือฝั่งทางด้านถนนโพ เราจะดันเข้าอีก
ถนนโพนี่ของนนไทยไหม
นนไทยค่ะ
อ๋อนนโพแต่ตำบลนน
พื้นที่พื้นที่ของอ่าบ้านกะเพราหมู่สิบจะติดห้าตำบล
อืม
หนึ่งคือตำบลวังปราสาทสองลำคอหงสามถนนโพสี่มะค่าห้าดันจาก
มะค่าของนนไทย
มะค่าโนนไทยแต่มันเป็นหมู่หนึ่งเป็นมะค่าบ้านครู
อ่า บันครู
ค่ะหมู่สองไอหมู่หมู่หกดันจากเป็นนนพุทรา
ของของของนนของไทยอ่า
ของนนไทยค่ะ แล้วก็ติดถนนโพ
นนโพทางนี้เนาะ
ค่ะทางนี้
ทางนี้นนโพติดติดสามหมู่ของนนไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
ของเองก็ติดติดอะไร
ของเราติดลำคอหง
ลำกระหงตรงนี้
ค่ะลำคอหง ทุ่งลำคอหง
อ๋อทุ่งใหญ่
ทุ่งนี้ประมาณสี่พันกว่าไร่
อืมใหญ่โตมโหฬารเนาะเมื่อกี้มีแต่เขา
ค่ะ ค่ะเป็นเป็นแหล่งรองรับน้ำได้เลยเลยค่ะ
เนาะ
ค่ะได้
อืม
ถ้าเขาสามารถผันน้ำออกได้เยอะเนี่ยเรารองรับน้ำได้น้ำจะไหลลูดลงไป
ไม่ถึง อ๋อถ้าผันน้ำมาปุ๊บมันก็จะเข่าแอ่งทั้งนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
มันจะไม่ท่วมเข่าด้วย
มันก็ท่วมแล้วค่ะ ถ้าถ้าพูดถึงว่าตอนเนี้ยคลองน้ำเราที่ลำห้วยกะเพราอ่ะมันตื้นเขิน
อืม อืม
ถ้าอยากให้เร็วๆคือว่ามันต้องมีการขุดลอกอีกรอบ
ครับผม
กว่าจะไปถึงลำกระหงนี่เขาจะได้น้ำอีกเยอะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าทางทางไปคือมันจะไปได้ลำกระหง
อืม
ลำกระหงไปได้สองทางคือขึ้นโคกประดู่ โคกประดู่ไปบ้านสะพาน แต่อันนี้คือไปหนองกระชุด เส้นเนี้ยไปหนองกระชุดมันจะมีสองเส้น
อืม อ๋อของของบ้านเองนี่ไปทางหนองกระชุด
ค่ะ บ้านเราไปหนองกระชุด
ไอ้อะไรนะแทงอีกเส้นนึงมันก็ต้องไปทางนน
บ้าน นนคุณกันนนบ้านสะนนสะพานอะไรนั่นแหละค่ะตรงนั้นค่ะ
สะพาน นนคุณกันนนสะพานอ๋อไอ้ทางนนคุณกันไปอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมอ๋อหนึ่ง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 
ใช่ใช่ค่ะเส้นนั้นอีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นนั้นค่ะ
อ๋อโอเคครับ อ่าวันนี้ก็ได้อันนี้เรื่องน้ำเรื่องเขา
ค่ะ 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 แล้วก็ในเรื่องของโควิด
เรื่อง โควิดเป็นไงเด็กครับ
โควิดบ้านเรานี่ตอนนี้คืออ่าคนที่เดินทางมาค่อนข้างที่จะน้อย
อ๋อคนคนชุมคนชุมชนอื่นคนกรุงเทพคนอะไรมาเยี่ยมญาติพี่น้อง
ชุม อ่าคนกรุงเทพค่ะคนพื้นที่สีแดง
อ่าไม่ค่อยมาแล้วอ่า
ค่ะพื้นที่สีแดงที่เรามีมาตรการเนาะค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้คือเราอ่ะมีของคุณยายชนะมาแล้วหนึ่งรอบ
หืม
คุณยายชนะจำได้ไหม
คืออะไร
คุณยายชนะที่เป็นโควิด คือบ้านกะเพราค่ะ ที่ออกข่าวดังๆค่ะอันนี้ก็คือของคุณยายชนะนี่เราผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ
อ๋อ จะผมไม่ได้ติดตามครับ อ่าแล้วคนอื่นติดตั้งไหมหรือว่า
ของคุณยายนี่คุณยาย
หรือกักตัวแกเฉย
คุณยายน่ะ หมายถึงว่าลูกแกมาจากกรุงเทพแล้วเราไม่รู้
ๆอืม ครับ
ท
อืมครับผม
ีนี้ติดแล้วก็ดำเนินการคือเราก็กักตัวสามสิบสองเหมือนว่าสามสิบสองท่าน แล้วก็ยี่สิบสามครอบครัว
อืม
เราก็กักโซน
ก็
กักโซนคือ
ไม่มีปัญหา
สิบสี่วันไม่มีปัญหาเราสกัดกั้นได้ คือติดแค่สี่ท่าน
อ๋อดี แต่ว่าก็ได้ได้ไปโรงพยาบาลนั่งไหม หรือ
ไปค่ะ
อ๋อแล้วคน
ของคุณยายนี่คืออยู่ในโรงพยาบาล คือเราทำตามทุกอย่างให้
อืม ตามระเบียบของเขา
ตามระเบียบของเขาคือสิบสี่วันก็คือ
อืม อืม
คนที่กักตัวก็คือเหมือนว่า
คนที่อยู่ใกล้ชิดกักตัวอยู่กับบ้านเองอะเนาะอืม
ค่ะใช่ ค่ะค่ะ แล้วก็รอบรอบรอบสองมานี่ แล้วรอบสองมานี่ โทรแจ้งมาจากกรุงเทพอ่า มาจากกรุงเทพซะส่วนใหญ่
อืม
ตอนนี้ประมาณยี่สิบที่ในรายในในใน list ที่มาน่ะยี่สิบสาม
ครับ ตอนนี้ก็
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ท่านค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
แต่รักษาหายแล้ว
หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
รักษาหายแล้ว
อืม
มีมากักตัวอยู่ยังไม่กลับบ้านหลังนี้คือจริง
อืม
ๆ เราทำที่กักตัวที่ แอล คิว บ้านที่วัดค่ะ
โอเค ตอนนี้มีจะคนเหลือจะ
ตอนนี้ถามว่าเหลือไหม มีแต่กักตัวแล้ว
เออกักตัวจะ
ค่ะ
ก็เหลือจะคนกักตัว
ตอนตอนนี้มีบ้านนี้สาม อันนี้ห้า
อ่า อ่า
หก เจ็ด แปด แปดคน
อ๋อไม่ถึงกักตัวดูอาการเฉยๆหา
ไม่ค่ะ หายแล้ว รักษาหายแล้ว
แต่ก็ต้องมากักตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อกักเวลาหายแล้วมากักตัวอีกจักจักจักวันโดยส่วนใหญ่
สิบสี่วันเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนที่หายแล้วจากโรงพยาบาลก็ต้องเอามากักตัวก่อน
ค่ะ สิบสี่วัน
คล้ายๆให้มั่นใจบ้างเถอะ
ค่ะ
ไม่ให้แพร่เชื้อกระจายต่อไปอีกอ๋อผมเอาเข้าใจละกัน
ค่ะ ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะประสงค์จะกักตัวอยู่ครบ สิบสี่ วัน หรือจะประสงค์กลับไปที่กรุงเทพ
อ่า อ่า ตอนนี้กักตัวนี่
ค่ะ
งบประมาณหลวงเขามีให้ไหมที่ให้เข้าเข้าน้ำ
ไม่มีค่ะ ไม่มี อันนี้คือเราทำแค่ แอล คิว ถามว่าเราทำไปน่ะ มันจะมีงบประมาณไหม อันนี้มันไม่มี แต่ถามว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลสนามน่ะ
อ๋อ
ที่อบตน่ะ เขามีค่ะ
เขามีให้
ค่ะ มีให้
แต่อันนี้เรามาก้างตัวแต่ก็เรามีคนมาส่งข้าวส่งน้ำไหมลูกหลานหรือ
ก็เป็น เป็นครอบครัวค่ะ
ครอบครัวเขามาส่งญาติพี่น้องว่ากันเนาะอืม
เป็นครอบครัวค่ะ ค่ะ ก็มีอสมลอยคอยดูแลให้ค่ะ
อืมถ้ามี
คอยอสมคอยดูว่าเออ
เขาเช็ค
คอยเช็คให้อะค่ะ
อาการถ้ามีอะไรรุนแรงก็ว่ากันเนาะโอเคก็ถือว่าเราบ้านเราปลอดภัยเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะปลอดภัยค่ะ
โดยเรื่องส่วนใหญ่เนาะใครจะไปทำมาก็แวดระวังก็ป้องกันตัวอยู่ตลอดเวลาใส่น้ำน้ำกากยกเว้นอยู่ครอบครัวก็แต่ว่าถ้าเกิดมาต่างถิ่นแบบนี้ก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็แจ้งผู้นำก่อนค่ะ
อืม
คือจะถ้าจะมาจากกรุงเทพหรือพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ แจ้งผู้นำแจ้งอสมค่ะ
อืม โอเคครับ
เขาจะเข้าไป take care ว่าคุณมาตรงไหนได้ตรวจหรือยังอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะส่งให้คุณหมอดำเนินการต่อไปค่ะ
อืม
ค่ะ
มีเรื่องอื่นจะบอกเล่าเก่าซิบบ้านเองไหม <laughs> เรื่องเขาเรื่องน้ำ
เรื่องข้าวเรื่องน้ำปีนี้ก็โอ้ทุลักทุเลค่ะ เรื่องข้าวเพราะว่าบางคนก็หว่านไปสามทีสี่ทีก็มี
หมายถึงว่ามาตายแรงอะเนาะหน้ามึงเข้ามาไม่สักครู่เนี่ย
ยัง ใช่ตายแรง ใช่ค่ะน้ำมันเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น้องก็น่าเห็นใจเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าฝนก็ช่วงนี้ตกเจ็ดแปดวันก็ถือว่าโอเคเนาะ
ก็โอเคอยู่ค่ะ ก็คือได้ข้าวได้น้ำอยู่แหละค่ะ
ได้น้ำแต่
ได้น้ำ
แต่แต่ไม่มากเท่าไรใช่ไหมเพราะ
ได้ไม่มาก
ก็คล้ายว่ามันให้ประทังกันตาย แต่พอจะจะจะดีก็จะน้ำกำลังไหลมาเพื่อใส่ปุ๋ยประมาณเป็นแบบนั้นเนาะอืม
ค่ะใช่ ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันก็ประมาณแบบนั้นแหละค่ะ ค่ะ
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกับผู้ใหญ่ผู้ช่วยอะไร
ช่วยค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลเมืองปราสาทชื่ออำเภอโนนสูงชื่ออะไรครับ
ค่ะ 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 ธนกรค่ะ
ธนกร
ตุ๊กตาค่ะชาวโคกสูงค่ะ
ทุก ชาวโคกสูง
ค่ะ
แล้วอยู่กับบ้านกะเพราบ้านผู้ใหญ่ก็ขายข้าวขายของเลยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาการซื้อการขายดีไหมเหมือนคนการซื้อการขายปกติไหม
ก็เหมือนว่ามันจะซอฟต์ๆลงค่ะ เหมือนว่ารายนิดหน่อยเหมือนก็ค่ะ
อ๋อนิดหน่อย แต่เขาก็มีการซื้อขาย
มีซื้อขายปกติในหมู่บ้านนะคะค่ะ
โอเค ครับ อันนี้ก็มีอะไรจะพูดคุยกับชาวบ้านเองให้กับข่าวสารบ้านเมืองประชาสัมพันธ์มีอะไรเพิ่มเติมครับการปลูกอย่างอื่นมีอะไรหรือเรื่องอื่นทั่วไปมี
อย่างอื่นก็ยังไม่ได้มีอะไรมากอะค่ะ
อ่าอ่าโอเค
เพราะว่า
เออเรื่องเรื่องการฉีดวัคซีนอ่ะบ้านเองนี่ได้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 จักเปอร์เซ็นต์ละหรือว่า
ทาง อ๋อ วัคซีนนี่บ้านเรานี่ อันนี้ต้องต้อง
เด็กหน่อยเด็กเล็กหรือคนเขารณรงค์
ของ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 เด็กน่ะยังยังไม่มีค่ะตอนนี้รณรงค์ในเรื่องของอ่าหกสิบปีและกลุ่มเจ็ดกลุ่ม
ยังไง ครับ กลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงแล้วก็คนท้องค่ะใช่ค่ะ
ลมด้วยความดันคนท้องเนาะ แต่ในว่าสมมติว่าคนคือมีคนก็ถามอาจารย์ครับอยากจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยเดินเข้าไปเลยได้ไหมหรือว่ายังไงอ่ะลองที่เขาเขาแนะนำยังไงเนี่ย
อ๋ออย่างที่ที่หนูไปกับกับของยายที่ผ่านมาเนาะเขาบอกว่าถ้าเป็นหกสิบปี
ติดต่อทางไหน
walk in ได้เลย
อ๋อ
ที่หนูเคยถามในหกสิบปีโรงพยาบาล
ก็โรงพยาบาลโรงพยาบาลสูงใช่ไหม
walk in ได้เลยแต่ว่าตอนนี้อ่าไอ้โรงรพสตดอนเท้าเขาดึงวัคซีนมาซึ่งเพิ่งรณรงค์กันว่าจะให้ฉีดที่รพสต
ครับ ก็ได้
ก็ได้สำหรับหกสิบปีและกลุ่มกลุ่มเจ็ดโรค ค่ะ
เมื่อเมื่อไรครับเนี่ยมามายัง
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ทราบกับคุณหมอว่าเป็นวันที่เท่าไหร่
อ่า
แต่ว่าเมื่อวานมีอสมเขารณรงค์อยู่
อ่า
ค่ะอสมรณรงค์
อ๋อเพราะนั้นก็ไม่ต้องเดินทางไปโนนสูง
ไม่ต้องเดินทางไปโนนสูงค่ะ
ให้มาเที่ยว อนามัยดอนเท่า
ใช่ค่ะ
อืมก็ให้ไปแจ้งไปเลย แต่จะยังไงก็จะนัดอีกทีเนาะให้ลูกหลานไปแจ้งลองดูเนาะโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ นั่นแหละค่ะ
แต่ว่าปกติ เราก็ลงช่วงนี้ลงทะเบียนทางผ่าน
ทางผ่านทางในในในโนนสูงพร้อมค่ะ
โนนสูงพร้อม
วันนี้หนูก็ลงของซิโนฟาร์มให้พ่อ
อืม โนนสูงพร้อมมีมีแล้วนี่
มี มีวันนี้มีซิโนฟาร์ม
นี่ นี่ผมไม่ได้ติดตามเลยครับ
วันนี้มีซิโนฟาร์มของอ่ากลุ่มหกสิบกับผู้อันนี้แหละค่ะ
อ๋อ
กลุ่มกลุ่มพิเศษนี่แหละค่ะกลุ่มเจ็ดโรคนี่แหละค่ะแล้วก็คนท้องค่ะ
โลกเจ็ดเจ็ดโลก อ่ากับกลุ่มโกนทองโอเคครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ข่าวสารดีๆมา คุยกันมาเองอ่ะลูกกับเราชุ สีอันนี้เรามองในภาพหมู่บ้านนะครับ ของบ้านกะเพรา บ้านก็ ก็พอมีฐานะกันหลากหลายตู้ยุ่งใหญ่ยุ่งก็ยังใหญ่เอาน้ำเต็มยุ่งปลอยวะเนี่ย
ค่ะยุ่งเยอะ
โอเคครับ ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ได้ความรู้จากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านธนพร
ค่ะ ธนกร
ธนากร
ค่ะ
อะไรนะ
ชาวโคกสูง
ชาวโคกสูงครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่โลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ